อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับสำหรับมื้อนี้เสาร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้บาวาที่พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดห้วยฝ้ายนะครับผมอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมตลาดมีทุกเสาร์วันเสาร์เด้อพี่น้องนะครับ ถนนเส้น ตะการพืชผลที่ไปสีเมืองใหม่นะครับผมอยู่บ้านห้วยฝ้ายนะครับผมอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับสำหรับอย่าผู้กำลังอยากได้ควายไปเลี้ยงก็มาเยี่ยมมาชมได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้พาพี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศในตลาดนะครับผม บรรยากาศนะครับราคา ควายสิเป็นจังใดนะครับผมเอาไปติดตามราคานำกันนะครับผมมื้อนี้ก็ควายก็ถือว่า นะครับหลายพอสมควรอยู่นะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวพาเบิ่ง บรรยากาศในตลาดนะครับผม
เออก็เมื่อโอ้ย
อ่าครับ
เท่าผู้ว่างั้นมาให้มึงเอาลูก
เอานะครับ ถือว่าหลายอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศในตลาดนะครับผม สิเป็นจังไดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งราคา แม่ลูกก่อนนะครับ แม่ลูกจักบาทแล้วครับอ้ายนี่ ครับผมห้องไลฟ์มาได้ครับ
แปดครับ
เก้าหมื่นแปดนะครับไซส์ครับลูกมัน อ๋ออันนี้แม่ลูกอันนี้แม่สาว อ๋อแม่สาวนี่ไลฟ์มาได้ครับผม สามหมื่นเก้าครับพี่น้องเอาแม่สาวนี่สามสิบเก้าครับ พี่น้อง ใหญ่หนานะสำหรับผู้กำลังหาแม่พันธุ์แม่บอกนะครับควายงามนะครับผมราคาสามหมื่นเก้านะครับเบิ้ง นะครับ อายุจักเดือนแล้วตัวนี้ ปีกว่านะครับผมปีกว่า นะครับ สามหมื่นเก้านะครับ เอากว้างคู่แม่ลูกนี่นะครับ
เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นห้านะครับลูกตัวแม่แม่ผสมอีกไปครับ ยังไม่ได้ผสมนะครับผมเก้าสิบห้าครับพี่น้อง ลูกสาว แม่สูงอยู่ราวๆร้อยสี่สิบบวกอยู่นะครับ เอาครับมีสามตัวครับมันนี่ เอาครับขัดมีผู้มักน้ำติดต่อเบอร์โทรไปได้ครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าแปด
หกห้าแปด
ศูนย์หกแปดห้า
ศูนย์หกแปดห้านะครับอันควายอยู่อำเภอใดครับนี่
เพื่อตะการ
ควายอยู่ทางตะกาดด้วยครับพี่น้องนะครับคู่แม่ลูกเก้าสิบห้านะครับแม่สาวสามสิบเท่าไดครับ
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า นะครับเอาขอบคุณในหลายครับผม อันนี้ควายทางอำเภอตะการเพิ่นนะครับถือว่าควายงาม สามโตนะครับผมนี่น้องเบิ้งราคา คง เบิ้งแม่ใหญ่นี่เจ้าบาทนอครับนี่แม่
แม่เนี่ยสามหมื่นหกครับ
สามสิบหกท้องว่างมาครับ
ก็สมแล้วเนี่ย
สมแล้ว
ตอนนี้มันประมาณ
ตัวนี้ก็ม่านแล้วนะครับม่านจากเดือนตัวนี้ประมาณ
ประมาณหกเดือน
ประมาณหกเดือน
เพราะว่ามัน
อ๋อตัวนี้หลายมาเลย
ตัวนี้สี่หมื่นหก
สี่หมื่นหกนะครับผมอันนี้สามหมื่นหกนะครับได้มาจากโตครับมันนี่ อ๋อตัวนี้ก็แม่น
ตัวนี้มันเป็นแม่ลูก
อ๋อตัวนี้แม่ลูกใช้ใช้ลูกเพิ่น
นั่นครับ
อ๋อตัวนั้น
ตัวนี้แม่มันประมาณนี้เดี๋ยวประมาณ
อ๋อห้าเดือนไล่ไปได้ครับคู่นี้
คู่นี้แปดหมื่นห้า
คู่นี้แปดหมื่นห้านะครับอันลูกสาวป่ะครับ
เออลูกสาว
เอาครับลูกตัวแม่ได้ครับพี่น้องนะครับลูกสาวนะครับผม นี่นะครับ แปดสิบห้านะครับผมแม่กระท้องแล้ว นะครับผมมีเบอร์โทรบ่ได้หามีผู้มักนำ
เบอร์เก่าโทรไปแล้ว ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่หก
สองสี่หก
แปดห้าห้าเจ็ด
แปดห้าห้าเจ็ดนะครับอ้าวครับอยู่อำเภอใดครับควาย
อยู่ตะการนี่แหละ
อยู่ตะการนะครับผมอ้าวขอบคุณในหลายครับผมอันนี้ราคาควายในตลาดนะครับผม เบิ้งแม่สาวนะครับ ผมเห็นควายแม่ จะบาทเนาะครับควายแม่สาวนี่ ขายไปได้แล้วครับผม สามหมื่น แม่สาวนี่อายุประมาณปี ถึงปีไหมครับ ปีกว่าๆนะครับผมแม่ลูกนี่แม่นวะครับ
แม่ลูกของเพิ่น
อ๋อเพิ่นมีตัวเดียวป่ะครับนี่ เอาครับสามหมื่นนะครับผม อ๋อ คันมีผู้มักน้ำติดต่อเบอร์ใดครับเบอร์โทร หามีผู้มักน้ำมีเบอร์โทรป่ะครับ ให้บ่มีเบอร์โทรเพิ่นมาบ่มีเบอร์โทรนะครับสามหมื่นนะครับพี่น้อง นะครับอันนี้แม่ สาวน้อยนะครับผม หลาย อยู่นะครับอันนี้แม่ลูกกูเจ้าบาทเนาะครับพ่อแม่ลูกกู
เสียมาขายกล้วยเพิ่นนี่
<laughs>
ท้ายแล้วคนท้ายแล้วครับ
เอาคนไทยแล้วนะครับผม
คุณคนท้ายแล้วครับ
อืมครับผม นี่ แม่ลูกนะครับผม เดี๋ยวเบิ้งเห็นแม่ เดี๋ยวเบิ้งควายผูนะครับผมหลายท่านถามว่าเบิ้งควายผูจักหน่อยนะครับผม อันนี้ควายผูนะครับ เจ้าบาทแล้วครับพ่อแม่ไอ้ผู
ห้าหมื่นสองครับ
ห้าหมื่นสองนะครับผู ผสมเป็นไหมพ่อ
สองปีสมเป็นอะไร
สองปีสมเป็น
ครับสองปีสามเดือน
สมเป็นแล้ว สองปีสามเดือนนะครับ นี่ตัวเดียวป่ะพ่อผู
ตัวเดียวครับตัวเดียว
อ๋อนะครับห้าหมื่นสอง
งามครับ
ห้าหมื่นสองนะครับแม่สาวนี่เลยพ่อของพ่อนี่เลย
เจ้ากระทอกัน
แม่สาวหา ราคาซ้ำกันป่ะพ่อ
ได้ทำกัน
ราคาซ้ำกันนะครับห้าสิบสอง นะครับราคาซ้ำกันนะครับแม่สาว
ได้ได้ก็ได้เปิดเรื่องว่านี่
อ่ะนะครับห้าสิบสอง
แน่น
นะครับตัวนี้ท้องไป
ท้องครับท้อง
ท้องแล้วนะครับจักเดือนแล้วพ่อ
ห้าห้าเดือน
ท้องห้าเดือน
ครับ
นะครับเบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
เก้าหกหนึ่งแปด
เก้าหกหนึ่งแปดนะครับผมอยู่อำเภอใดพ่อ
เชียงใหม่ละ
ศรีเมืองใหม่นะครับผมส่วนสูงก็อยู่ ร้อยสามสิบบวกนะพ่อเนาะ
สามสิบห้า
อ่าร้อยสามสิบห้าแล้วแล้วนี่นะครับ
สี่ห้า
อันนี้ก็ประมาณสี่ห้านะครับตัวผู้ นะครับผมอันนี้อายุสองปีนะครับเริ่มผสมแล้วเนาะ
สามเดือนสมแล้ว
อ่าเริ่มผสมได้แล้วเพิ่นว่านะครับเอาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ
ครับครับ
นะครับ อ่าผมเห็นครูแม่ลูกนะครับเจ้าบ่าวละไอ้ครูแม่ลูก หกสิบห้าลูกผู้ให้แม่ครับ ลูกตัวแม่นะครับหกสิบห้า นะครับ หกสิบห้านะครับ เบิ่งนะครับ ลูกตัวแม่นะครับ มีเบอร์โทรบ่ได้ เบอร์ใดก็ครับผม
เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
ห้าสามสามศูนย์
ห้าสามสามศูนย์นะครับผมอ้าวคู่นี้หกสิบเท่าไหร่ก็ได้ หกสิบห้านะครับลูกตัวแม่ด้วยครับพี่น้อง
ออดออด
นะครับอ้าวครับไอออสเนาะ อ้าวขอบคุณหลายๆครับไอ้ นะครับ อันนี้ เอานะครับ ครับมื้อนี้ สภาพบ่ค่อยดีไปเลยครับพี่น้องนะครับรู้สึกว่า เอาครับผมเองก็ มีอาการ คือที่เป็นหวัดนะครับพี่น้องนะครับเป็นหวัด เอาครับอากาศฝนตก ชื้นมาหลายมื้อนะครับ เอา เอาแม่สาวหน่อยตัวจักบาทเนาะครับผม
ตัวละสามหมื่นพันครับ
ตัวละสามหมื่นหนึ่งพันนะครับเอาครับ สี่ตัวตัวแม่หมดเนาะ เอาตัวแม่ไปเลยครับพี่น้องนะครับตัวละสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับอายุประมาณจักปีครับซ้ำนี่
ปีปลายครับ
ปีไปก็คือประมาณปีกว่าๆนะครับปีกว่าๆนะครับอ่าเป็นตัวแม่มาเด้อครับพี่น้องนะครับสามหมื่นหนึ่งพัน
ปีกว่าครับ
สี่ตัวนะครับสามหมื่นหนึ่งพันนะครับเบอร์ติดต่อเบอร์ใดครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์สามสี่สองครับ
ศูนย์สามสี่สอง นะครับอยู่อำเภอใดครับพ่อ
พิบูลครับ
อยู่พิบูลนะครับสี่โตนะครับอ่าควายแม่สาวหน่อยนะครับผมตัวละสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับราคาห้องเพิ่นนะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับผม เอานี่ราคาแม่สาวครับพี่น้องครับถือว่าพ่อฟังนะสามหมื่นหนึ่งพันผู้เอาหาควายไปเลี้ยงนะฝนนะครับเอาครับหญ้าอยู่ให้อยู่หน้าหลายๆนะครับอยากได้ไปเลี้ยง ติดต่อเพิ่นมาเบิ่งครับพี่น้องนะครับ วันนี้แม่สาวงามๆหลายตัวครับพี่น้องเอาเข้ามา ครับเบิ่ง เพิ่น เบิ่งนะครับ แม่สาวนะครับ อันนี้ก็เป็นควายผูนะครับ มาดูตัวจักบาทนะ ควายผูเพิ่น ไม่ได้ถามตัวจักบาทแล้วครับไอ้ควายผู
สามหมื่นสามครับ
สามสิบสามนะครับตัวคู่กันเนี่ย
คู่กับสามสามครับ
สามสามคือกันนะครับผมอันนี้สำหรับควายผูเกียรติในตลาดนะครับสามหมื่นสาม นะครับติดต่อเบอร์ได้ครับเบอร์โทรหามีผู้มักนำ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
สองห้าสองหนึ่งครับ
สองห้าสองหนึ่งนะครับอ่าสองตัวตัวละสามหมื่นสามนะครับอ่าขอบคุณในหลายครับผม อ่าตัวละสองสามหมื่นสามครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า มีรุ่นหน่อยๆก็มีนะครับผม เอาผูน้อยมันกำลังแบ่งพูดกันอยู่ นะครับ ผูน้อย เออตัวละจักบาทละพ่อนี่
ตัวละสองหมื่นปลาย
ตัวละสองหมื่นไปนะครับผมอ้าวเป็น ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานพ่อ
นี่มันเป็นจัง
เอาครับตัวละสองหมื่นไปนะครับผมมีเบอร์โทรบอกกับคุณพ่อ
บ่บ่มีเบอร์โทรบ่ได้ใช้
อ่าบ่ได้ใส่โทรศัพท์เนาะอ่าสองหมื่นไปนี่ นะครับสามตัว นะครับตัวละนะครับผมผูหน่อย นะครับอ่าขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ สองหมื่นนะครับผม ไปเบิกแม่ลูกนะครับ แม่ลูกจักบาทละพ่อนี่ แม่ลูกจักบาทละคุณพ่อ หกหมื่นสี่นะครับลูกผู้แม่ละพ่อนั่น ลูกตัวผู้ตัวแม่ หกหมื่นสี่ นะครับของคุณพ่อเพิ่น นะครับเบิ่ง รอบตัวเพิ่นจักหน่อยนะครับ เอาลูกตัวแม่ด้วยครับพี่น้องนะครับผม หกหมื่นสี่ นะครับของคุณพ่อเพิ่น แม่ผสมอีกไปแล้วพ่อ แม่ผสมอีกไป
มา มาละสี่ห้าเดือน
สี่หาเดือนนี่เนาะพ่อเนาะ นะครับมีเบอร์ติดต่อบอกกับคุณพ่อ
มันบ่ได้
บ่ได้พกโทรศัพท์บ่พ่อ
ถ้าสามเพชรบ่เป็นมีแต่เขา
อ่าเพิ่นบ่ได้พกโทรศัพท์อ่าขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ นะครับเอามีผู้มักนำนะครับผมกับมาเลือกเบิ่งตลาดเลยครับพี่น้องนะครับเพิ่นบ่ได้พกโทรศัพท์นะครับอ่าขออภัยหลายๆครับบ่ได้สอบถามให้นะครับ ผู้เพิ่นมีก็ขอเบอร์แต่ว่ากับเบิ่งเปรียบเทียบราคาเอานะครับผู้กำลังหาไปเลี้ยงนะครับผม ราคาก็มีหลากหลายครับในตลาด บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เอา
ขายทั้งแม่ทั้งลูกก็ขายแต่แม่ก็ขาย
ครับไป มักรุ่นโค้งๆสิก็มีนะครับ ไว้พร้อมแยกลูกนะครับผม รุ่นพร้อมๆแยกลูกก็มีนะครับ เอาถือว่า เบิ่งบ่หลายเป็นเลยนะครับ อันนี้แม่ลูกนะครับ จะบาละพ่อแม่ลูก
แม่ลูกแปด
แปดสิบตัวไหนพ่อ แปดสิบห้าลูกผู้ แม่ผสมอีกไปพ่อ แม่ผสมอีกไป ยังไม่ได้ผสมนะครับแปดสิบห้าแม่ลูกผู้นะครับผม อ๋อครับแม่งามนะครับอ่าสวย แปดสิบห้าแม่ลูกนะครับ ลูกที่ไหนเพิ่นละพ่อกินนมอยู่เนี่ย
แรกลูกก็แรก
ลูกแรกนะครับมีเบอร์โทรพ่อหามีผู้มักนำ
เบอร์โทร
เบอร์ไหนก็พ่อ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
ห้าสี่หกสอง
ห้าสี่หกสอง เอาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อนะครับ เอาหามีผู้มักนำเพิ่นนะครับผม ติดต่อมาเบิ่งนะครับลูกผู้นะครับ เอาครับ ผมเห็นแม่ สาวงามๆแล้วจักบาทเนาะครับพ่อแม่สาว
สี่หมื่นสอง
สี่สิบสองจักปีเหรออายุดิสองไป
สองปี
สองปี
เออ
นะครับผมแม่สาวนะครับสี่หมื่นสอง นะครับเหลือตัวเดียวนี่ป่ะครับนี่
แม่น
เอานะครับเบอร์ติดต่อเบอร์ได้ครับหามีผู้มักนำ
หน่วยบ่มีเบอร์เด้อ
บริพกโทรศัพท์เนาะ เอานะครับอยู่อำเภอใดล่ะครับนี่
ประการ
ตะการนะครับบ้านยังครับ
บ้านร่องน้ำคุณ
บ้านร่องน้ำคุณนะครับ แม่ลูกภูนะครับ
ส่วนแม่ลูกปูถาม
จักบาทเนาะครับแม่ลูกภูผู้นี่ <laughs> เปิดไปไลฟ์ไปได้ครับผม <laughs> เอาครับขอบคุณหลายๆครับผม
มาเอาคนแม่สาวไปเลี้ยง
นะครับ อันนี้แม่ลูกผู้นะครับผม เอานะครับ
เอาเอาหัวลูกเนี่ยลูกเนี่ย
<laughs> ลูกแรกนะครับผม เอา แม่ลูกผู้ว่าเปิดราคานะครับเอาจังสี่ก็เอามาเป็นเอามาตลาดก็ได้ อืม เอา หลากหลายรูปแบบครับพี่น้องมาตลาดนะครับเจอทุกแบบนะครับ อ้าวผู้ใดว่ามาอย่างตลาดนี่บ่รู้หรอกครับ อ่าผมเองก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็เจอทุกรูปแบบคือกันนะครับ พี่น้องนะครับอ่าเจอในห้อยเจอเจอทุกรูปแบบนะครับ อ่าผู้ใจดีก็มีนะครับผู้ใจบ่ดีก็มีนะครับผู้เว้าม่วนก็มีผู้เว้าบ่ม่วนก็หลายนะครับ อ้าว เฮาเองมานี่ก็ถือว่า นะครับ มาเฮ็ดหน้าที่ให้เต็มที่นะครับเท่าที่ อ่าเฮ็ดได้นะครับพี่น้องนะครับให้พี่น้องได้ เบิ่งราคานะครับ เบิ่ง ลูบค้ำกันนะครับงัวงาม <laughs> ควายงามนะครับจักบาทแล้วคุณพ่อ
สัมภาษณ์เพิ่น
สี่ไป
สี่สิบเท่าไหร่พ่อ
สี่สิบสามครับ
สี่สิบสามนะครับเอา นะครับควายผู้
ใช่มาก
เอาสี่สิบสามนะครับ จักเดือนเหรอพ่ออายุเพิ่น
ได้สองปี
ควายสองปี นะครับผม
สูงสูงอายุ
สองปี
อายุสูงสุดเลยสองปี
เอานะครับมึงหนาตรงจักหน่อยนะครับ นะครับ โอ้ กำลังหาผู้พอพันสายได้แต่พ่อนี่ หูสายเพิ่นบ่ หูสายพอเพิ่นบ่ บ่รู้จักนะครับ
เมื่อวานเป็นไปซื้อเขาก็มาดูนั่นนี่
<laughs> เอาขมีผู้มักน้ำติดต่อเบอร์ใดก็พ่อเบอร์โทร
อันนี้เอาเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
ห้าเก้าหนึ่งสาม
ห้าเก้าหนึ่งสามนะครับ
เตี้ยโคเก๊ก
อ่าพ่อเตี้ยโคกเก๊ก นะครับผม
ใกล้กันเลยลูก
เอาขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ นะครับผม เบิ่งนะครับ อันนี้กับผู้น้อยคือกันนะครับ สามสิบห้านะครับผมเอาคูน้อย สามหมื่นห้านะครับ นี่ในตลาด เอาสำหรับคลิปเบิ้งควายก็ที่เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม ควายตลาดนี้ก็ถือว่าบ่หลายปานใดนะครับเฮาก็ พยายามจะเบิ้ง นะครับผม แต่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์จังหน่อยครับพี่น้องนะครับ เอา สภาพร่างกายว่าเต็มร้อยผมมื้อนี้ก็ถือว่าไทยให้พี่น้องได้เบิ่งพอประมาณนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ